สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่ผมถ่ายให้ดูอย่างนี้มองออกไหมครับว่าเป็นรุ่นอะไร เอ้ยทำไมวิทยุเขาไม่ได้ใส่มาใช่ไหม <laughs> นะครับ ลดน้ำหนักคันนี้ลดน้ำหนักเป็นรถ lightweight นะ ถ้า Lamborghini เขาก็บอกว่าเขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เป็น lightweight เพื่อลดน้ำหนักนะสำหรับรถแข่งของเราก็ลดเหมือนกันโธ่เดี๋ยวพาไปดู แล้วรถออกไปเยอะด้วยครับ เราถอดกระบะออกไปเลย <laughs> นะก็ต้องบอกว่า รถคันนี้เป็นรถเหมาะสมกับคนที่จะเอาไปใช้งานนะครับทุกคน อ่ะ จอดรถแล้ว นี่ มีแอร์นะ วิทยุเราก็ไม่ใส่มาลดน้ำหนัก กระจกก็เป็นมือหมุนนะครับ ลดการใช้ไฟฟ้า <laughs> นะครับ แต่ประตูนี้ก็ปลดล็อกได้ปกตินะครับ กระจกมองข้างเราก็เป็นอ่ามือดันนะครับ ไม่ได้ทำมาเป็นไฟฟ้าลดน้ำหนักครับผม lightweight นะครับ ลดการใช้ไฟ เพราะว่าเราจะไปแข่ง <laughs> คุณผู้ชมบอกว่าเออเซลต้น วันนี้รีวิวรถได้เพอเจอร์มากๆอ่ะไม่ใช่ครับคุณผู้ชมมาสำหรับคลิปนี้มา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเจ้าคันนี้เขาคืออะไรใช่ไหมคันนี้เขาก็คือเป็นหนึ่งในรถของรถตอนเดียวนะครับ ที่เอาไว้วิ่งงานหรือเอาไปต่อเติมเป็นกระบะต่างๆนะครับ กระบะพื้นเรียบกระบะคอกหมูอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งราคาของเขาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่มาเดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกสเปคเจ้าคันนี้กัน ต้องบอกว่ารถเนี่ยอาจจะดูเหมือนสเปคไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ทำไมต้องเจาะลึกใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราไปตอบคำถามลูกค้านะครับ ลูกค้าถามว่ามีระบบตรงนู้นไหมตรงนี้ไหมนะครับ หรือว่าเวลาลูกค้าหาข้อมูลเนี่ยจะได้รู้ว่ารถรุ่นนี้มันมีอะไร option อะไรมาให้บ้างนะ อันดับแรกเลยไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector หรือหลอดฮาโลเจนนะครับ กระจังนะ ดูดีๆนะฮะสี two-tone นะ ด้านบนสีดำด้านล่างสีเทานะครับ เห็นไหมเขาก็ยังทำ two-tone มาให้นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างแล้วก็ช่องสามารถรองรับการใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้าตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ ซึ่งเป็นสีผิวของตัววัสดุเขาเลยนะครับ ต่อให้รถท่านเป็นสีบรอนซ์เงิน รถท่านเป็นสีเทาแลมโบกันชนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ เพราะว่าคันนี้นะครับทำมาในรถเกรดตัว B นะครับ ซึ่งเป็นเกรดตัวเริ่มต้นที่สุดของรถ Isuzu แล้วนะฮะคุณผู้ชม นั้นด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าเราซื้อตัว B แล้วสั่งทำสีมาจากโรงงานได้ไหมให้กันชนหน้ามันสีเดียวไม่ได้นะ ต้องมาทำเองทีหลังนะครับ ตัวล้อเขาจะให้มาเป็นล้อกระทะลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงาน ยาง Bridgestone นะครับ ให้ยาง Bridgestone มานะคุณผู้ชม แล้วก็เบอร์ยางเนี่ยจะเป็น สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ ขอบ สิบห้า นะครับ อันนี้ให้ยาง Bridgestone ขอบ สิบห้า มานะนะบางท่านเข้าใจผิดคิดว่าเป็นยางดันลงดันลบไม่ใช่นะ เป็นยาง Bridgestone เลยนะครับ นี่ ลักษณะนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับก็ด้านหน้าเป็นดิสเบรก นะครับ ไฟเลี้ยวนะอยู่ที่กระจกมองข้างมีโลโก้ Spark เป็นสติกเกอร์มาให้แล้วก็นี่ ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำสีเดียวกับกันชนหน้านะครับ จะเป็นสีดำสีเดียวกับกันชนหน้าก็จะออกเป็นแบบดำด้านนะเพราะว่าเป็นพื้นผิววัสดุนะครับมือเปิดประตูเห็นไหมเนี่ยมันเป็นพื้นผิวของเขาตัวเขาเองเลยแบบนี้ นะครับส่วนกระจกมองข้างนะครับไม่ได้ปรับไฟฟ้านะเราอาจจะต้องโยกซ้ายโยกขวาด้วยตัวเราเองแบบนี้ นะครับ แล้วก็รถของเขานะครับด้านหลังเขาจะไม่มีกระบะมาเขาจะลดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ลดน้ำหนักแบบเมื่อกี้เลยพูดติดเล่นอีกแล้วก็คือเขาจะถอดกระบะออกนะครับเป็นรถที่ทำราคามาแบบไม่มีราคากระบะเพื่อที่ว่าสำหรับท่านใดที่เป็นต่อเป็นตู้เย็นนะครับเป็นกระบะพื้นเรียบไว้บรรทุกของเนี่ย นะครับท่านจะได้ซื้อในราคารถที่ถูกเพราะว่ากระบะเดิมท่านไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับก็เหมาะสำหรับการใช้งานแบบนั้นเลยนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นดรัมเบรก นะครับเป็นดรัมเบรกนะคุณผู้ชม นี่ ล้อหน้าล้อหลังก็สเปคล้อขนาดความล้อเท่าเดียวเข้ากันหมดนะครับแล้วก็ตัวแชสซีอย่างที่เห็นนะครับหลายๆคนชอบถามว่าเมื่อก่อนเนาะอีซูซุรุ่นเก่าๆรอยต่อแชสซีมันจะอยู่ระยะประมาณตรงนี้ รุ่นนี้ล่ะอ่ะดูเอาเองแล้วกัน นะครับจะไม่มีรอยต่ออยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะฉะนั้นปลอดภัย นะครับบางคนบอกกลัวแชสซีหักจริงๆรุ่นเก่าๆผมก็ไม่เคยเจอหักนะ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่มีรอยต่อตรงนั้นนะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องความแข็งแรงได้เลยนะครับในส่วนของน้ำมันเขาก็ทำขามาแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวรอไปใส่กระบงกระบะพื้นเรียบไปใส่ตู้ไปอะไรต่างๆเขาก็จะ ทางอู่เขาจะติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟท้ายนะครับนี่ ก็ถ้าเรียกได้ว่าจะติดจะบอกว่าติดมาชั่วคราวก็ว่าได้นะครับเพราะว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวรถพวกนี้มันจะต้องถูกไปใส่กระบะแล้วมันก็ต้องไปยึดกับกระบะพวกนั้นอีกทีหนึ่งฉะนั้นที่เราเห็นขาอ่อนเงี้ยไม่ใช่ว่าเขาทำมาไม่แข็งแรงนะแต่ผลสุดท้ายมันก็จะไม่ได้ใช้ดูดีเพราะว่าก็จะต้องไปใช้ตามที่อู่ต่างๆหรือสิ่งที่อู่ที่เราไปต่อรถเนี่ยเขาจะทำให้ นะครับนี่มียางอะไหล่มาให้นะครับทุกรุ่นทุกคันจะมียางอะไหล่มาให้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่อุปกรณ์ของแถมเพิ่มเติมนะแต่เป็นอุปกรณ์ที่ติดตัวรถมาให้หมด นะครับชุดท่อนะครับแหนบนะครับมีประมาณหกแผ่น นะครับสำหรับรถตอนเดียวจะมีอยู่หกแผ่นนะฮะคุณผู้ชม นี่ ส่วนภายในนะครับก็ต้องบอกว่าสเปคของเขาก็เป็นตัว B จริงๆนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยราคาที่ไม่ได้สูงมากเนาะสำหรับตัวรถนะครับนี่ มือหมุนนะครับไม่มีกระจกปรับไฟฟ้าสำหรับด้านข้าง นะครับ เอาไว้ที่เอาไว้มองกระจกหลังไม่มีนะครับ แล้วก็ที่เปิดประตูจะมีร่องทำมาไว้ดึงเปิดปิดประตู นะครับ ตัวเบาะก็ยังเป็นหนังอยู่นะครับ นี่ตัวพื้นก็ยังเป็นอ่าคล้ายๆหนังสังเคราะห์อะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่ารถพวกนี้เราจะไม่ค่อยมีเวลาได้ เขาเรียกว่าอะไร ดูดฝุ่นบ่อยสักเท่าไหร่เพราะต้องวิ่งงานตลอดเนาะเขาก็เลยทำมาแบบนี้จะได้ดูแลง่ายๆนะครับ กุญแจนะครับจะเป็นแบบไขสตาร์ทนะทุกคน วันรับรถท่านก็จะได้สองดอกแบบนี้นะครับ จะยังไม่ได้เป็นรีโมทมาจากโรงงานนะฮะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น power อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้เห็นไหม นะครับ ฉะนั้นคนที่ขับถึงจะมีสรีระต่างกันแต่การปรับนะครับทำให้ขับได้สบายเหมือนกัน นะ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุรุ่นนี้จะยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ยังไม่มีมานะฮะเราอาจจะต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ใส่ลำโพงอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ ส่วนเครื่องนะฮะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นะแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็บรรทุก สามสี่ ตันได้นะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนเช่นเดียวกัน มีถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้ามาให้นะครับนะมีมาเรียบร้อยเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยพื้นฐานก็ระบบถุงลมนิรภัย เอ บี เอส อะไรพวกนี้มีมาให้หมดนะฮะคุณผู้ชม เนาะเผื่อท่านใด สนใจนะครับ อยากไปวิ่งงานนะครับ อย่างเช่นธุรกิจที่เป็นพวกห้องเย็น นะครับ หรือคนที่ใส่ของต้องการเป็นกระบะพื้นเรียบที่เราต้องไปต่อเติมนะครับ ซื้อแบบนี้ก็ต้องบอกว่าประหยัดราคาด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนต่างที่เราจะไปซื้อรถตัวที่มีกระบะนะครับ เราก็ไปใส่ตู้ใส่ไอ้พวกนั้นเอานะครับเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีจำหน่ายในรถ อีซูซุละกันนะครับ คุณผู้ชมเนาะวันนี้ก็มาเจาะลึกสเปคให้ละเผื่อเวลาที่ท่านกำลังจะดูรถรุ่นนี้แบบนี้จะได้รู้ว่าเออสเปคเนี่ยเขาเป็นยังไงมีอะไรมาให้บ้างเผื่อบางคนไม่พอใจอยากจะทำกระจกไฟฟ้าเพิ่มเติม ก็จะได้เตรียมตัวและไปทำกันนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ยังไงเซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ